สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเข้าชม DLTV ของ ป สาม นะคะ ป อื่นก็จะเข้าคล้ายๆกันนะคะ ก็ตอนอื่นก็ไป Google นะคะ แล้วก็ไป
มันอาจจะเหลือสิบขวด
พิมพ์ ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
อาจจะเหลือนะ ต้องให้เจี๊ยบห้าขวดกะก็ห้าขวดแบบนั้นแหละก่อนที่จะ
นะคะ dot dltv dot ac dot th
ที่สั่ง ด้วย พัทลุงเลยเพราะว่าปี
นะคะ แล้วก็เลือกเข้าไปเลย
ปีพัทลุงเอซอนว่าลงเลขนะ
มันก็จะเข้าไปที่หน้านี้
มาที่เรียนแบบ กลับมาขายเลย
นะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย
นะ
มันจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ
ห้าขวดห้าสิบห้าบาท
ถ้าทุกคนจะรับชมสดนะคะ มันก็จะมีช่องรายการ กดที่
เดี๋ยวดูดูว่ามันเหลือไหม
สามขีดตรงนี้
เดี๋ยวให้เจี๊ยบเอาคนละห้าขวดก่อนถ้างั้นเราจะ
มันก็จะมีให้เลือกว่า
ที่เปลี่ยน
คุณจะรับชมออกอากาศชมสดชมล่วงหน้าชมย้อนหลังนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ ให้ทุกคนไปคลิกที่ชมย้อนหลัง
ทุกวันนะกะที่แต่ไม่เป็นไรขอเอาข้าวไป
พอชมย้อนหลังเนี่ย แล้วก็ไปเลือกช่องรายการ ก็จะเลือกป สาม นะคะ
แล้วก็ ตอนพอเห็นเพื่อนเขากินอร่อยกะที่มาลายี
สักครู่หนึ่งนะคะ เน็ตช้ามาก
ก็เลย
พอเข้าไปช่องป สาม นะคะ มันก็จะมีวิชาให้นักเรียนเลือก วิชาให้เลือกทุกวิชาเลยนะคะ ซึ่งเราจะเลือกวิชาไหนนะคะ เราก็มาดูตารางสอนนะคะ ตารางสอนของป สาม นะคะ มีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สมมติเราจะดูของวันจันทร์ใช่ไหมคะ คณิตไทยอังกฤษนะคะ เอ่อ บูรณาการ แกนหลัก กอท หรือการงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ ทีนี้เราก็เข้ามาที่หน้านี้เหมือนเดิม แล้วก็ไปเลือกวิชาแรกคณิตศาสตร์ ทีนี้คณิตศาสตร์นะคะ มันก็จะเป็นหน้านี้ มันก็จะมีชั่วโมงให้นักเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ แล้วมันก็จะมีวันที่ให้เราเลือกว่ามันออกอากาศวันไหน สมมติวันที่ สิบแปด วันนี้นะคะ มันก็จะบอกว่ามีแบบฝึกหัดให้ด้วย แล้วก็เข้าไปเลยวันที่ สิบแปด แล้วก็เข้าไปเรียนนะคะ ตรงนี้เป็นวิดีโอที่นักเรียนสามารถเรียนเหมือนถ่ายทอดสดเลย และข้างล่างก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะทำแบบฝึกหัดไปด้วยก็ ปริ้นแบบฝึกหัดมาหรือว่าบางโรงเรียนนะคะ ที่คุณครูแจกแบบฝึกหัดไปแล้วก็จะตรงกับวิดีโอในวันที่นั้นๆนะคะ นักเรียนสามารถหาอ่านตามอินเทอร์เน็ตได้เลย อันนี้กรณีบ้านของคนที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ หรืออินเทอร์เน็ตมือถือก็สามารถเข้าดูได้นะคะ โอเค วันนี้บอกไปแค่นี้ก่อนนะคะ ปออื่นๆก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ใครจะรับชมสดก็ย่อมได้ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่ง